หมอยงไขข้อข้องใจตอบชัดทำไมไวรัสโควิด -19 ถึงกลายพันธุ์ลุกลามทั่วโลกขณะกรมควบคุมโรคเผยข่าวดีอาการล่าสุดของผู้ป่วยกลุ่มแรกจากตลาดกลางกุ้งศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ Facebook อธิบายถึงเรื่องไวรัสกลายพันธุ์ซึ่งเป็นความรู้ที่น่าติดตามอย่างมากโดยระบุว่าโควิด -19 การเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ตามวิวัฒนาการไวรัสก่อโรคโควิด -19 เริ่มต้นจากประเทศจีนจะมี2สายพันธุ์คือสายพันธุ์ S และสายพันธุ์ L และเมื่อระบาดมาสู่นอกประเทศจีนสายพันธุ์ L แพร่กระจายได้ดีกว่าและแบ่งลูกหลานออกเป็นสายพันธุ์ G และสายพันธุ์ V สายพันธุ์ G มีวิวัฒนาการได้มากกว่าแพร่กระจายโรคได้มากกว่าจึงพบส่วนใหญ่ในขณะนี้สายพันธุ์ G ได้แพร่กระจายลูกหลานเป็นสายพันธุ์ GH GR และ GV ขณะนี้สายพันธุ์ GV มีเป็นจำนวนมากการระบาดในประเทศอินเดียส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์ GR แต่ก็มีสายพันธุ์ GH ได้แต่น้อยกว่า ไม่พบการศึกษาสายพันธุ์ในประเทศพม่าแต่เข้าใจว่าเมื่อระบาดที่ประเทศพม่าส่วนใหญ่จะเป็น GH เพราะสายพันธุ์ที่พบจากคนไทยผ่านแดนมาจากพม่าเราตรวจพบเป็นสายพันธุ์ GH ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกับที่สมุทรสาคร นอกจากสายพันธุ์แล้วขณะนี้มีพูดถึงกันมากถึงสายพันธุ์ของอังกฤษและแอฟริกาใต้คือการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมในบริเวณหนามแหลมหรือสไปร์ที่ยื่นออกมาจากตัวไวรัสโดยเฉพาะส่วนที่จะมายึดติดกับเซลล์ของมนุษย์ที่เรียกว่าตัวรับในตำแหน่งกรดอะมิโนที่ 501 โดยแต่เดิมแอสพาราจีนเปลี่ยนเป็นไทโรซีนและเข้าใจว่าจะทำให้การเกาะได้ดีขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลงอีกตำแหน่งหนึ่งที่จะทำให้ระบบเอนไซม์ตัดส่วนสไปร์ให้ไวรัสเข้าเซลล์ได้ดีขึ้น รวมทั้งการศึกษาทางด้านระบาดวิทยารายละเอียดทั้งหมดคงจะต้องรอการศึกษาในแนวลึกต่อไปการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงของโรคและไม่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิต้านทานดังนั้นวัคซีนที่ใช้อยู่ในขณะนี้จึงยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิม รวมทั้งล่าสุดมีรายงานจากนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขที่ได้เปิดเผยระบุว่ากรมควบคุมโรคร่วมกับโรงพยาบาลสมุทรสาครเปิดเผยถึงความคืบหน้าของผลการรักษาผู้ป่วยในกลุ่มแรกจากตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครจำนวน 8 รายให้การรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาครจำนวน 5 รายและโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์จำนวน 3 รายผลการรักษาอาการดีขึ้นเป็นที่น่าพอใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยเพศหญิงอายุ 95 ปีที่มีภาวะติดเตียงขณะนี้รักษาอาการโรคโควิด -19 ดีขึ้นแล้ว คงรักษาโรคประจำตัวภาวะติดเตียงของผู้ป่วยต่อไป ส่วนในผู้ป่วยรายอื่นๆ อาการดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกราย และหากพ้นระยะปลอดภัยจากการแพร่โรค 10 วัน ก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ กระทรวงสาธารณสุขขอให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าโรคโควิด-19 นั้นสามารถรักษาได้ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมีความพร้อมด้านการรักษา ยาเวชภัณฑ์ และการบริการรักษาในโรงพยาบาล ทั้งนี้ขอความร่วมมือให้ประชาชนร่วมมือกันป้องกันโรคโควิด-19 ด้วยการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 100% ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการไปที่ชุมชน งดการรวมกลุ่มในกิจกรรมที่ไม่มีมาตรการป้องกัน และเคร่งครัดการสแกนไทยชนะเมื่อเข้าไปในสถานที่ต่างๆ ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร 1422
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย